ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายทุกวันเลย เข้าคลาส cardio ต่อยมวยเข้าฟิตเนส เดินวิ่งตามสวนทุกวัน แต่ไขมันไม่ลงเลย น้ำหนักเท่าเดิม สัดส่วนเท่าเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แนะนำให้คุณฟังคลิปนี้จนจบนะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง 4 สาเหตุหลักที่ทำให้คุณออกกำลังกายแทบตาย ก็ไม่ผอมอยู่ดี 4 เหตุผลนี้มีอะไรบ้าง และผมจะบอกวิธีแก้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่นิสัยข้อแรกนะ คุณออกกำลังกายเพื่อชดเชยสิ่งที่คุณกินครับ เฮ้ย ออกกำลังกายเพื่อชดเชยสิ่งที่คุณกินเข้าไปทำไม่ได้จริงเหรอ ออกกำลังกายเพื่อชดเชยสิ่งที่กิน เช่นยังไงบ้างล่ะ คุณคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันวิ่งฉัน burn ไปแล้ว 500 แคล ฉันสามารถกินเพิ่มอีก 500 แคลได้ วันนี้ฉันวิ่งโอ้2 ชั่วโมงเลย burn ไปแล้ว 1,000 แคล ฉันสามารถกินเพิ่มอีก 1,000 แคลได้ทำแบบนี้คุณกำลังเข้าใจผิดครับ เพราะอะไรกันไปฟังกันนะ ถ้าคุณจำได้นะ คุณต้องไปคำนวณหาค่า TDEE ของคุณออกมาก่อนจำได้ไหม ผมสอนไปหลายคลิปมาก TDEE ของคุณออกมาก่อนครับ ถ้าคุณจำได้ TDEE คืออะไรอ่ะผมทวนอีกรอบ TDEE คือค่าพลังงานที่ร่างกายของคุณเผาผลาญรวมทั้งหมดต่อวันเนาะ total daily energy expenditure ค่าพลังงานที่ร่างกายใช้ในการเผาผลาญรวมทั้งหมดต่อวัน มันรวมอะไรบ้างล่ะ มันรวม BMR ใช่ไหมถ้าคุณไม่เข้าใจนะ คุณกลับไปดูที่คลิปนี้ได้เลย ผมสอนคุณคำนวณหาสารอาหาร พลังงานสอน TDEE BMR ทุกอย่างไว้หมดแล้วนะ ไปดูที่คลิปนี้ได้นะ คุณจะเข้าใจมากขึ้นนะ คลิปนี้ผมจะมาทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งแบบคร่าวๆเร็วๆเนาะ TDEE พลังงานที่ร่างกายเผาผลาญรวมทั้งหมดต่อวันใช่ไหมมันเกิดจาก BMR บวกด้วย NEAT ถ้าใครดูคลิปผมประจำนะ ท่องตามเลย บวกใครอีก บวกTEF บวก EAT จริงไหมจริงตึ๊บบวก EAT เห็นไหมเนี่ย ดูแป๊บEAT น่าจะเห็นอยู่เนาะ BMR คืออะไร BMR คือ Basal Metabolic Rate ไง มันคืออัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานที่ร่างกายของเราเผาผลาญต่อวัน เป็นขั้นพื้นฐานเนาะ เช่นอะไรบ้างล่ะร่างกายเราต้องมีระบบอวัยวะต่างๆเนาะ ระบบหายใจ ระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียนโลหิตต่างๆ ที่ร่างกายของเราใช้พลังงานเท่านี้ขั้นต่ำในการทำให้ร่างกายของเราครับยังคงดำรงชีพอยู่ได้ ยังคงดำรงให้ระบบต่างๆครับในร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างปกติอยู่ได้เนาะ BMR คือค่านี้ NEAT ก็คือ Non Exercise Activity Thermogenesis ก็คือค่าพลังงานที่ร่างกายของเราใช้ในการเผาผลาญระหว่างวันที่ไม่ใช่การออกกำลังกาย เช่นการขยับตัวการไปเดิน การเดินระหว่างวัน การล้างจาน การซักผ้าบ้างเนาะ TEF Thermic Effect of Food ก็คือค่าพลังงานที่ร่างกายของเราใช้ในการย่อยอาหารที่เรากินกันเข้าไปเนาะแล้วก็ EAT ตัวสุดท้าย Exercise Activity Thermogenesis ก็คือค่าพลังงานที่ร่างกายของเราใช้ในการเผาผลาญที่เป็นการออกกำลังกายเนาะ ถ้าทุกคนจำได้เนาะ4ตัวนี้ผมขึ้นกราฟให้ ตัวที่มากสุดคือ BMR Basal Metabolic Rate BMR สามารถเพิ่มขึ้นได้ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ตัว 2 คือ NEAT NEAT ก็คือ ค่าพลังงานที่ร่างกายใช้ในการเผาผลาญที่เกิดจากกิจกรรมระหว่างวันเนาะตัวที่ 3 ก็คือ TEF ก็คือจากการกินอาหารจากการย่อยอาหาร และตัวสุดท้ายคือออกกำลังกาย EAT ทุกคนจะเห็นว่า ออกกำลังกายเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยใช้พลังงานในการเผาผลาญเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก และเวลาคุณจะลดไขมันคุณต้องกินให้มันน้อยกว่า TDEE ประมาณ 300-500 แคลใช่ไหมอย่างที่ผมแบบสอนไปหลายคลิปมาก ถ้าคุณต้องการลดไขมัน คุณก็ต้องกินน้อยกว่า TDEE 300 แคลใช่ไหมคุณก็ต้องกิน TDEE ลบ 300 แคลโดยประมาณเนาะ เนาะลบ 300 แคล สมมุติคุณได้ TDEE 2,500 แคล สมมุติให้ดูเลยแล้วกัน คุณได้ TDEE 2,500 แคล แล้วคุณบอกว่าคุณอยากลดไขมันใช่ไหมคุณก็ต้องกินน้อยกว่า 300 เท่ากับว่าคุณก็ต้องกินเท่าไหร่ 2,200 แคล อันนี้คือค่าที่คุณต้องกินนะ 2,200 แคลปึ๊บโอเค แล้วคุณบอกว่า สมมติวันนี้ฉันวิ่งไปแล้ว 1,000 แคล ฉันสามารถกินเพิ่มอีก 1,000 แคลได้ ถ้าวันนั้นคุณกินไปแล้วเต็มที่แล้ว 2,200 แคล แล้วคุณไปเพิ่มอีก 1,000 แคล เท่ากับว่าวันนั้นคุณกินไปตั้ง 3,200 แคล เกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิน TDEE ของคุณแล้วเห็นไหม TDEE ของคุณมัน 2,500 แล้วไอ้1,000 แคลที่คุณได้จากการ burn จากการออกกำลังกายมันก็รวมอยู่ใน TDEE หมดแล้วไง มันรวมอยู่ใน TDEE หมดแล้ว มันรวมอยู่ใน 2,500 แคลนี้อยู่แล้ว เข้าใจยังครับ แคลที่คุณ burn จากการออกกำลังกายมันรวมอยู่ใน TDEE ที่คุณคำนวณได้อยู่แล้ว ต่อให้คุณจะออกกำลังกายไป 500 แคลไป 1,000 แคลเนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยที่มันรวมอยู่ใน TDEE นี้อยู่แล้วครับ คุณจึงไม่สามารถใช้วิธีการออกเพื่อชดเชยการกินของคุณได้ หลายคนเข้าใจผิดแบบนี้นะ แล้วเข้าใจผิดแบบนี้เยอะเลยด้วย และผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า แคลอรี่ที่คุณได้จากการเผาผลาญจากการออกกำลังกายเนาะมันไม่ได้เป็นค่าที่แม่นยำอยู่แล้ว ค่าที่คุณวัดได้จากนาฬิกาสมาร์ทวอชเนี่ยมันเป็นค่าที่มันไม่ได้แน่นอนไม่ได้แม่นยำมากอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับหลากหลายปัจจัยมากครับ น้ำหนักของคุณเอ่ยความเข้มข้นส่วนสูงมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันมวลกระดูกพันธุกรรมเอ่ย มันวัดได้ไม่แน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็วัดไว้ก็ดีนะ ให้คนแบบว่าอ้างอิงได้แต่ไม่ควรเอามันมาคิดครับกับการเผาผลาญระหว่างวันเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แม่นยำอะไรมากเลย ให้คุณ ทำตามแผนของคุณต่อไปครับ ไม่ต้องออกกำลังกายแบบว่าหนักแบบบ้าคลั่งมากเนาะออกกำลังกายแค่วันละประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็โอเคแล้วครับ แล้วให้คุณใช้ค่า TDEE ที่คุณคำนวณได้ครับ ตามที่ผมได้สอนไปเนาะผมก็ใช้เว็บ tdecalculator.net นี่นะครับในการคำนวณทั้งคำนวณให้ทั้งตัวผมเองด้วยแล้วก็ให้ลูก train ผมด้วย แล้วก็ทำตามนี้ไปเลยครับเนาะเนี่ยคุณคำนวณ TDE คุณคำนวณ TDEE ได้เท่าไหร่ คุณอยากลดไขมันใช่ไหมคุณก็ลดลบออกมา 300 แคลแล้วคุณก็กินไปเท่านั้นเนาะออกกำลังกายคุณออกไปเลยครับ 3-4 วันต่อสัปดาห์ weight training 3-4 วัน cardio อาจจะ week ละประมาณ 100ถึง150นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้ เดินวันละ 7,900 ก็ได้ เนาะแล้วคุณจะค่อยๆมีไขมันที่ลดลงครับ แล้วคุณก็ต้องอย่าลืมวัดผลด้วยนะ เช่นว่าเฮ้ย week นี้ฉันทำแบบนี้มา ฉันกินแบบนี้ ฉันออกแบบนี้มา ผลลัพธ์ในแต่ละ week เป็นยังไงบ้าง น้ำหนักลงมาไหมสัดส่วนลงมาไหม คุณก็สามารถปรับแผนวางแผนแบบนี้ได้นะครับ ผมได้ทำคลิปสอนวางแผนไว้แล้วนะ ที่คลิปนี้นะไปดูได้เลยนะครับ ผมสอนลดไขมัน 5-8 กิโลกรัม ก่อนสงกรานต์นะ คุณสามารถวางแผนตามนี้ได้เลย วางแผนตามนี้ทั้งวางแผนการกิน วางแผนการออกกำลังกาย แล้วก็วิธีการปรับแผนครับว่าถ้า week นี้ลงมาเท่านี้ทำยังไงต่อ ผมสอนไว้หมดแล้วนะ ไปดูได้เลย เสริมนิดหน่อยแล้วกันเนาะเวลาผม train ลูก train ผมเนี่ยผมก็จะไม่ได้ให้เขาดูแบบว่าเป็นรายวันมากแบบนั้น เช่นว่าวันนี้ burn ไปกี่แคลวันนี้ burn ไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมจะไม่ได้ดูอย่างนี้นะ ผมจะมองภาพรวมเป็นรายสัปดาห์มากกว่าครับ ก็จะให้ plan ไปว่าสัปดาห์นี้เนี่ยไปทำอะไรนะ ออกกำลังกายแบบนี้นะ กินแบบนี้มา เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาวัดผลกันสุดสัปดาห์เนาะ ผลเป็นยังไง โอเคเอ้ย week ที่แล้วทำมาเป็นยังไงบ้าง ปรับแผนยังไงต่อใน week ถัดไปเนี่ยนะ ผมจะดูเป็นภาพรวมรายสัปดาห์มากกว่า แบบนี้มันจะยืดหยุ่นมากกว่า มันจะทำให้คุณไม่ยึดติดกับตัวเลขบนนาฬิกา ตัวเลขการกินอะไรมากเกินไปครับ มันจะทำให้คุณทำได้แบบยั่งยืนด้วย สรุปนะ ออกเพื่อชดเชยสิ่งที่กินไม่ควรทำนะครับ เพราะว่าแคลอรี่ที่คุณได้จากการออกกำลังกายนั้นเนี่ย มันรวมอยู่ใน TDEE ของคุณอยู่แล้วครับ 2. คุณออกกำลังกายแต่ cardio เพียงอย่างเดียว ผมเห็นหลายคนมากครับ เข้าคลาส cardio ทุกวันเลย เข้ายิมนะ แต่ว่าไม่เคยไปโซน weight training เลย ไปแต่โซนลู่วิ่ง โซนจักรยาน โซน cardio เข้าคลาสต่อยมวยทุกวัน ไปสวนก็ไปวิ่งไปเดินทุกวัน แต่ผลลัพธ์ไม่มา น้ำหนักไม่ลด มันลดมาก็จริงครับ แต่ว่ามันลดมาแล้วมันจะเจอจุดตัน คนลดมาแล้ว แต่ว่าคุณจะเจอผิวหนังย้วยไม่กระชับยังมีพุงล่างอยู่ ยังลดไขมันไม่ได้อยู่ นี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมคุณ ออกแต่ cardio อย่างเดียวแต่ผลลัพธ์ไม่มาเลย คุณ cardio อย่างเดียว น้ำหนักคุณจะลงมาก็จริงแต่อย่างที่ผมบอกไปเนาะคุณจะลงมาแล้วคุณพบว่าผิวหนังมันย้วยมันไม่กระชับกล้ามเนื้อไม่เต่งตึงพุงล่างยังอยู่พุงล่างไม่หายลงมาแล้วร่างกายไม่แข็งแรงยกของหนักก็ไม่ได้เคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยลำบากปวดเมื่อยตลอดเพราะว่าตัวเองไม่มีกล้ามเนื้อเลยพอคุณอายุมากขึ้นคุณก็มีแรงน้อยภูมิคุ้มกันตกเข้าโรงพยาบาลบ่อยไม่สบายบ่อยด้วยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตลอดยกอะไรก็ยกไม่ค่อยหนัก ปวดเมื่อยกระดูกร้องโอดโอย นี่แหละครับคืออันตรายของการที่คุณมัวแต่ cardio อย่างเดียว ผมเคยมีลูก train หลายคนมากครับที่ก่อนมา train ผมเนี่ยผมก็ถามไปแหละผมก็ถามเขาแหละว่าเฮ้ยเคยทำอะไรมาบ้างเขาก็บอกว่าเขา cardio อย่างเดียว ผลลัพธ์ที่เขา cardio อย่างเดียวเนี่ยมันคืออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแชร์ให้คุณฟังเลยเนาะเขาบอกผมว่า เขาลงมาแล้วแต่ว่า พบว่าเฮ้ยผิวหนังมันย้วยพุงล่างยังอยู่ไม่กระชับลงมาแล้วต้องทนกับการกินน้อยๆเพราะกลัวว่าถ้ากินเยอะมันจะอ้วนต้องทนกับการกินน้อยๆต้องคุมการกินเอาไว้บวกกับ cardio ไว้เพราะว่ามันทำให้เขา สามารถคงหุ่นได้แต่เป็นหุ่นที่ไม่ firm เลยไม่กล้ากลับไปกินเยอะเพราะกลัวว่ากินเยอะแล้วมันจะอ้วน แล้วพอเขาแบบว่าไม่สามารถทำได้เนาะทีนี้เขากลับมากินเยอะ พอกลับมากินเยอะปุ๊บด้วยการที่เขาไม่มีกล้ามเนื้อเลยทำให้เขาอ้วนหนักกว่าเดิมอีก เรียกได้ว่า yo-yo effect เลยก็ได้เนาะ cardio อย่างเดียวไม่ฝึก weight training เลยคุณจะสูญเสียกล้ามเนื้อด้วยเนาะเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับผมบอกมาหลายคลิปมากคุณต้องฝึกสร้างกล้ามเนื้อด้วยจะ weight training หรือจะ bodyweight ก็ได้ครับ กล้ามเนื้อคือเตาเผาไขมัน ยิ่งคุณมีกล้ามเนื้อมากยิ่งช่วยให้คุณสามารถลดไขมันได้อย่างยั่งยืนลดแล้วกลับไปอ้วนยากคุณจะร่างกายแข็งแรงขึ้นคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นคุณจะ fit firm มากขึ้นคุณจะดูดีมากขึ้นด้วยจากการที่คุณมีกล้ามเนื้อ เลิกได้แล้วครับ cardio อย่างเดียวไม่ช่วยให้คุณสามารถลดไขมันสุขภาพดีได้อย่างยั่งยืนครับเห็นมาหลายคนแล้วด้วยนะ เลิกเถอะครับคุณถามตัวเองก็ได้ว่าทุกวันนี้ที่คุณ cardio อย่างเดียว คุณรู้สึกยังไงบ้าง ถามตัวเองมานะถ้าคุณทำมาแบบเป็นหลักปีขึ้นไปแล้ว ทำ cardio อย่างเดียว รู้สึกยังไงบ้างครับนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ยากเลย ฝึก weight training หรือ bodyweight เข้าไปด้วยครับ 3-4 วันต่อสัปดาห์เลยเป็นขั้นต่ำถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณก็ฝึกแบบโปรแกรม full body ก็ได้เนาะเดี๋ยวผมขึ้นโปรแกรมเอาไว้ให้เนาะถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์เลยคุณจะฝึกแบบนี้ก็ได้นะเป็น full body แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยก็ได้ผมก็มีลูก train ครับที่เป็นมือใหม่ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยน้ำหนักตัวเป็น100 112 กิโลกรัมอ่ะไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยผมให้เขาฝึกโปรแกรม full body แบบเนี้ย3วันต่ออาทิตย์3วันต่อสัปดาห์เขาก็สามารถลดลงมาได้แบบยั่งยืนด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณเข้ายิมใช่ไหมเอานี่เอาไปโปรแกรมนี้เลย full body ในยิมฝึกแบบนี้ได้เลยนะครับน้องเห็นไหมว่าท่าไม่เยอะเลย ฝึกแค่ 3-4 วันก็เพียงพอแล้วครับ ข้อ 3 คุณออกกำลังกายหนัก แล้วคุณไปกินน้อยด้วยอันเนี้ยบันเทิงแล้วหลายคนเป็นแบบนี้ด้วยเนาะอยากผอมไวไง ออกกำลังกายให้หนักเข้าไว้สิไปวิ่งไปเลยวันละ10 โล เข้ายิมไปเลยวันละ 2-3 ชั่วโมง กินน้อยไปเลยเช้าไม่ต้องกินกลางวันกินแค่โปรตีนพอเย็นไม่ต้องกินเย็นอดข้าวด้วย พัง หลายคนทำแบบนี้แล้วพัง เพราะอะไรกันหนึ่งเลยเนาะ คุณกินน้อยมากเกินไปเนี่ยมันอันตรายต่อร่างกายคุณ น้อยในที่นี้ น้อยแค่ไหนล่ะสมมติคุณไปคำนวณหาค่า TDEE คุณออกมาได้สมมติเหมือนเดิมเลยผมสมมติเลขเดิมแล้วกัน สมมติคุณคำนวณ TDEE ได้ 2,500 แคล คุณอย่าลืมนะคุณอย่าเพิ่งดูแต่ TDEE นะคุณต้องไปดู BMR คุณด้วยสมมติ BMR คุณก็คำนวณได้เหมือนกันอยู่ที่ 1,500 แคล น้อยในที่นี้คือคุณกินน้อยกว่า BMR คุณกินน้อยกว่า BMR BMR คืออะไร Basal Metabolic Rate ไงคือค่าพลังงานการเผาคืออัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานที่ร่างกายใช้ในการเผาผลาญฟังก์ชันฮอร์โมนอวัยวะต่างๆในร่างกายคุณใช้ค่า BMR ในการเผาผลาญ การที่คุณกินน้อยกว่า BMR ร่างกายของคุณมันจะ drop ประสิทธิภาพต่างๆในร่างกายคุณลง คุณจะแบบว่าเฮ้ยเริ่มมีฮอร์โมนแปรปรวนและเริ่มแบบว่าผิวแห้งเล็บเปราะเครียดง่ายนอนไม่ค่อยหลับแล้วเพราะว่าคุณกินน้อยกว่าที่ร่างกายคุณต้องการในการดำรงชีพอยู่ ช่วงแรกคนที่ทำแบบนี้น้ำหนักจะลงมาไวมากครับเนาะช่วงแรกที่เขาทำเนี่ยเขาจะแบบว่าโอ้ยดีใจมากเลยเดือนแรกลงมา10 โลสักพักครับเจอจุดตันลงมาแล้วมันย้วยลงมาแล้วผิวหนังไม่กระชับพุงล่างยังอยู่ ลงมาแล้วแบบว่าลงมาที่แบบว่าไม่แข็งแรงด้วยลงมาแบบว่ามีโรคภัยภูมิคุ้มกันตกผิวหนังแห้ง หลายอย่างมากครับจากนั้นที่คุณกินน้อยแล้วคุณลงมาไว คุณจะเจอจุดตันเป็นอย่างเร็วครับ และทีนี้คุณก็ไม่กล้ากลับไปกินเยอะและคุณก็จะแบบว่าไม่มีความสุขกับการกินและกลัวว่าถ้าฉันไปหลุดถ้าฉันไปปาร์ตี้หน่อยเนี่ยฉันจะอ้วน นี่แหละครับคุณกำลังเสพติดกับการกินน้อยออกหนักมากเกินไปมันทำให้คุณไม่มีความสุขในการลดไขมันเลยกินเยอะก็ไม่ได้ด้วยทีนี้เนาะยิ่งบวกกับข้อ2เนาะคือ cardio อย่างเดียวใช่ไหม cardio อย่างเดียวออกหนักกินน้อยด้วยเนี่ยพังเข้าไปใหญ่หลายคนแบบนี้บ่อยมากพังเข้าไปใหญ่นะครับเนาะแล้วนอกจากการที่กินน้อยกว่า BMR มันจะ drop ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายคุณแล้ว ถ้าคุณกินนานเข้า มันยิ่งทำให้ ระบบเผาผลาญของคุณครับมันปรับตัวต่ำลงมา ปรับตัวต่ำลงมา แล้วทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมันหวงไขมันมากขึ้นพอร่างกายหวงไขมันมากขึ้นใช่ไหมมันก็จะไม่นำไขมันส่วนเกินเนี่ยออกมาใช้แล้วมันจะไป break through มันจะไปสลายกล้ามเนื้อของคุณออกมาใช้แทนเนาะเพราะร่างกายต้องหวงไขมันเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมันอยู่รอดนะครับร่างกายมันก็เลยจะไป ใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อคุณแทนยิ่งคุณมีกล้ามเนื้อน้อยอยู่แล้ว ยิ่งแม่งก็เอาออกไปใช้อีกทีเนี้ย พังหนักกว่าเดิมอีก ผมเคยมีลูก train หลายคนนะที่เจอเคสแบบนี้นะครับทำ IF Keto กินน้อย low carb ออกกำลังกายหนักแต่ไม่เห็นผลลัพธ์เครียดด้วยนอนไม่หลับด้วยฮอร์โมนแปรปรวนด้วยพอผมปรับให้เขาเข้าใจเรื่องการกินมากขึ้นกินให้มันมากขึ้นบวกกับการฝึก weight training มากขึ้นผลลัพธ์เขาก็เริ่มมาขึ้น ยกตัวอย่างอย่างพี่เจมส์เลยเนี่ยพี่เจมส์เคยกินน้อยทำ IF Keto cardio หนักๆไม่ค่อยฝึก weight ลงมาย้วยลงมาไม่กระชับฮอร์โมนแปรปรวนนอนไม่ค่อยหลับตอนนี้ก็ผ่านไป3เดือนก่อนแหละผมปรับให้เขากินเยอะขึ้นฝึก weight มากขึ้นสัดส่วนเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับมีความสุข happy กับการกินมากขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับเลิกนะกับการ กินน้อยมากเกินไปนะ คำถามกินยังไงล่ะก็อย่างเหมือนเดิมเลยที่ผมบอกไปแล้วคุณก็ไม่ต้องกิน 1,500 สิคุณก็กินน้อยกว่า TDEE แค่ 2,300 2,200 แคลก็พอ ก็ติดลบมา ติดลบ300แคลก็พอนะครับกินเท่านี้นะ 2,200 แคลแล้วก็ค่อยๆวัดผลรายสัปดาห์ไปครับส่วนวิธีการวัดผลเนาะสอนไว้แล้วนะปักหมุดให้แหละคลิปด้านล่าง นะผมลิงก์คลิปให้คุณดูแล้วเนาะคลิปที่ผมสอนคุณวางแผนลดไขมัน 5-8 กิโลกรัมก่อนสงกรานต์น่ะก็ใช้วิธีในคลิปนั้นได้เลยนะครับเนาะเนี่ยกิน 2,200 แคลเยอะด้วยซ้ำไปเนาะคุณไม่ต้องไปอดกิน 1,500 นะครับเนาะลดช้าๆยั่งยืนกว่าลดเร็วๆครับลดช้าๆทำให้คุณลดแบบมีความสุข happy กับชีวิตครับคุณจะแข็งแรงขึ้นด้วยนะลดเร็วมีแต่จะพังคุณจะอ่อนแอลงฮอร์โมนร่างกายเริ่มย่ำแย่นะครับเนาะไม่เอานะกินน้อยๆออกกำลังกายหนักๆไม่เอาเลิกทำนะครับข้อ4เมื่อกี้ออกหนักกินน้อยใช่ไหมอ่ะข้อนี้ตรงข้าม ออกหนักกินหนักหรือไม่ก็ออกน้อยกินหนักก็ได้อ่ะแต่ขอพูดเป็นออกหนักกินหนักแล้วกันเนาะ ออกน้อยกินหนักเนี่ยยังไงมันก็อ้วนอยู่แล้วเพราะว่าคุณกินมากกว่าใช้เนี่ยยังไงมันก็อ้วนอยู่แล้วแต่ออกหนักกินหนักมันมีครับ ผมนี่แหละแล้วก็มีลูก train ผมหลายคนด้วยที่เฮ้ยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ร่างกายเยอะนะเคลื่อนไหวระหว่างวันเยอะมากออกกำลังกายเยอะมากก็เลยคิดว่าเฮ้ยกินเท่าไหร่ก็ได้ ผมขอยกตัวอย่างลูก train ผมแล้วกันนะชื่อปอน ปอนเนี่ยเป็นคนที่ ก่อนมาหาผมเนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยตัวเองเป็นคนที่ใช้ร่างกายเยอะมากเขาเป็นช่างเนาะเขาก็จะมีการเคลื่อนไหวระหว่างวันเยอะมาก แล้วก็ออกกำลังกายประจำด้วยเนาะ3-5 วันต่อสัปดาห์ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมออกกำลังกายหนักก็แล้วแต่ทำไมไขมันไม่ลงเลย แต่พอมาคำนวณเรื่องการกินดูแล้วพบว่าที่เขากินอ่ะเขากินมากไปด้วยซ้ำ เนี่ยครับพอเขาปรับการกินมาปุ๊บอ๋อ ผลลัพธ์เริ่มมาเลย เขาสามารถหุ่นลีนได้ในเวลา 3 เดือนด้วยซ้ำไปนะครับ มีซิกแพคได้ใน 3 เดือนจากการที่เขาปรับการกินตรงนี้ครับ ผมเองก็เคยเป็นเหมือนกัน ตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยผมออกกำลังกายหนักมากเลย 4-5 วันต่อสัปดาห์ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยกินอะไรก็ได้ มันไม่อ้วนหรอก ยังไงมันก็ลีน แต่เป้าหมายผมเนี่ยคืออยากลีนไง อยากมีซิกแพคชัดเจน แต่พอการที่ผมกินเยอะออกเยอะด้วย ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมวะกูออกกำลังกายเยอะแต่ทำไมไขมันมันไม่ลงเลย แล้วพอผมได้มาลองศึกษานะคำนวณแคลสารอาหารดูพบว่าเฮ้ยผมกินมากเกินไปด้วยซ้ำไป ผมล่อวันหนึ่งเป็น 3,000 แคล ทั้งที่ผมควรกินอยู่ที่ราวๆ 2,200 ถึง 2,300 แคลด้วยซ้ำไป นี่แหละครับผมจึงมาบอกว่าอย่าคิดว่าตัวเองออกกำลังกายหนักแล้วจะกินหนักแค่ไหนก็ได้เนาะคุณต้องลองมาคำนวณดู จดบันทึกสารอาหารที่คุณกินนะครับ ฝึกนับแคล ฝึกนับสารอาหารดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วที่ทำให้คุณ ไม่ผอมไขมันไม่ลดลงเนี่ยมันคืออะไรครับ การบันทึกสารอาหารเนี่ยการคำนวณหาสารอาหารการคำนวณหาแคลอรี่พวกนี้มันมีประโยชน์มากครับที่จะทำให้คุณสามารถลดไขมันได้อย่างมีทิศมีทางอย่างถูกทางมากขึ้นครับและนี่ก็คือ4ข้อที่ว่าทำไมคุณออกกำลังกายให้ตายก็ไม่ผอมสักทีซึ่ง4ข้อนี้เป็น4ข้อที่ผมเจอจริงกับเคสลูกเทรนผมทั้งหมดและผมก็ช่วยให้เขามีผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในการลดไขมันมาหมดแล้วและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเจอปัญหาในการลดไขมันเคยพยายามลดไขมันมาหลายรอบแล้วแต่ว่าล้มเหลวทุกรอบเลยแล้วอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนเหมือนลูกเทรนผมทั้งหมด ทักมาหาผมที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วเราจะมาหุ่นดีไปด้วยกันวู้